ขอต้อนรับเข้าสู่แกรนด์แคนย่อนโคราชครับ ที่ที่ หลายคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ น่าจะไม่ได้เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่า ทางเข้ามาก็ไม่มีป้าย อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีป้ายนะครับ
แกรนด์แคนย่อนโคราชอีกหนึ่งสถานที่สวยๆที่หลายคนไม่ค่อยรู้จักตั้งอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบเมือง ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย แกรนด์แคนย่อนโคราชเกิดขึ้นจากอะไร ผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ แต่จากการที่ผมสังเกตดูพื้นที่รอบๆ คิดว่าน่าจะเกิดจากสองอย่าง คือมีรถแมคโครมาขุดดินบวกกับการกัดเซาะของน้ำจากธรรมชาติ จนเกิดเป็นประติมากรรมธรรมชาติที่สวยงามขึ้นอย่างที่เห็น แต่นี่ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์คร่าวๆของผมเท่านั้น อาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดก็เป็นได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ที่มาที่ไป ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ขับรถมาเส้นถนนวงแหวนรอบเมือง ปากทางเข้าจะอยู่ติดกับตลาดแกรนด์แคนย่อนพันไม้ ขับรถเข้ามาแค่ประมาณ สองร้อย เมตร เพื่อนๆก็จะเจอกับแกรนด์แคนยอนอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ถ้าไม่อยากลงไปด้านล่างก็สามารถจอดรถถ่ายรูปอยู่ข้างๆแถวนี้ได้เลย แต่ถ้าใครจะลงมาแบบผมก็ขับรถตามทางดินลงมาเรื่อยๆ จะเป็นทางดินฝุ่นที่ค่อนข้างลื่นอยู่พอสมควร ยังไงก็ขับกันด้วยความระมัดระวังหน่อยนะ ขับตรงมาเรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะเห็นทางแยกฝั่งซ้ายมือแล้วเลี้ยวตามทางชันลงมาเรื่อยๆ ทางก็ค่อนข้างจะขรุขระอย่างที่เห็นระหว่างที่ขับลง ผมก็ลุ้นตลอดว่าจะหัวทิ่มหรือเปล่า ดีนะที่ลงมาได้อย่างปลอดภัย
ทางข้างหลังนั้นนะครับ สามารถขับรถมอไซค์ลงไปได้นะครับ แต่ว่าทาง ค่อนข้างยากพอสมควร ตอนนี้ผมก็พาน้องเวฟ คู่ใจของผมทุลักทุเลมาจนสุดทางได้แล้วนะครับ ระหว่างทางขับมาก็น่ากลัวว่าจะตุยมากเลยครับ เพราะว่าทางลื่นมาก ใครขับรถไม่แข็งไม่ไม่แนะนำให้ขับลงมานะครับ เพราะว่าทาง ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร จะลองเอาโดรนขึ้นบินดูนะครับ ไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่าแถวนี้
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ